อยากเป็นตัวแทนขายประกันชีวิตหลายๆที่หลายๆบริษัททำยังไงทำแบบนี้นะครับ มาดูได้เลยนะ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ต้องทำประกันชีวิตของตัวเอง หรือว่าทำประกันชีวิตให้กับคนที่เรารักนะ ไม่ว่าจะเป็นการออมเงินนะครับ หรือว่าจะเป็นการในส่วนของตัวลดหย่อนภาษีนะครับ เราสามารถได้รับส่วนลดนะครับ เท่ากับตัวแทนเลยนะ มาดูที่นี่ได้เลยนะครับ อย่างแรกมาที่นี่เลย เจ็ดสองสี่ ทีม นะครับ dot นี่ เจ็ดสองสี่ ทีม นะครับ เจ็ดสองสี่ ทีม ดอท คอม นะครับ แบบนี้นะ คลิกเข้าไปเลยนะครับ หน้าตานะครับของเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่แบบนี้ เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ สมัครขายประกันชีวิตนะ ตรงนี้เนี่ยใครที่ยังไม่มีบัตรนายหน้านะครับ ก็สามารถสมัครได้นะ ผมมีในส่วนของตัวติวสอบนะครับ แล้วก็คู่มือต่างๆนะครับ ไว้สำหรับให้เตรียมสอบให้นะ หรือว่าจะแค่ต้องการซื้อใช้ของตัวเองได้ส่วนลดนะครับ ก็สามารถทำได้นะ มีหลายที่หลายบริษัทเลยนะครับ อ่ะ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาดูนะครับในส่วนตรงนี้นะ สมัครขายประกันชีวิตออนไลน์ฟรีนะครับ ตรงนี้นะ ดูลูกค้านะครับ แล้วก็เราบริษัทต่างๆนะครับ ที่เราสามารถซื้อหรือว่าใครที่เป็นตัวแทนของบริษัทนะครับ หรือว่าเป็นลูกค้าของบริษัทต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยนะครับ ทีไลฟ์นะครับ ซัมซุง กรุงไทย แอคซ่า ฟิลิป แล้วก็ของกรุงเทพประกันชีวิตนะครับ ก็สามารถทำได้ซื้อได้ของตัวเองนะ ในราคาทุนเลยนะครับ สามารถได้ส่วนลดด้วยนะ อ่ะ สมัครตรงนี้นะครับ สมัครขายประกันชีวิตออนไลน์ฟรีที่นี่นะครับ เขาก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ แล้วก็จะให้เราทำการทำกรอกข้อมูลนะ เดี๋ยวผมจะทำการกรอกข้อมูลไปนะครับ เพื่อที่จะสมัครให้ดูนะครับ ให้เราทำการกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวบัตรอนุญาตนายหน้านะครับ หรือว่าบัตรนายหน้าเนี่ย ถ้าไม่มีนะครับ ก็ไม่ต้องใส่นะครับ ไม่สามารถไม่ต้องใส่ได้นะ ตรงนี้นะครับก็สามารถอัปโหลดบัตรประชาชนนะครับ เพื่อยืนยันระบุตัวตนของเรานะ ก็กดตรงนี้นะครับ เพื่อทำการอัปโหลดได้เลยนะครับ อันนี้ก็คืออัปโหลดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครไม่มีบัตรนายหน้านะครับ บัตรตัวแทนไม่เป็นไรนะ เราเน้นในส่วนของตัวการซื้อใช้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ หลังจากเราได้ทำการกรอกข้อมูลต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการอัปโหลดในส่วนของตัวสมุดบัญชีธนาคารนะครับ หนึ่งก็คือว่าในกรณีที่มีค่าแนะนำนะครับ หรือว่ามีการขายเกิดขึ้น หรือว่ามีรายได้เกิดขึ้นนะครับ ทางบริษัทเนี่ยก็จะโอนเข้ามาทางเลขที่บัญชีที่เราส่งไปให้นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือเป็นชื่อนามสกุลผู้รับผลประโยชน์ครับ ในกรณีที่เราทำงานไปนะครับ แล้วเรามีรายได้เกิดขึ้นนะครับ แล้วเราไม่อยู่แล้ว เราก็จะสามารถส่งต่อผลประโยชน์ต่างๆนะครับ ของเราให้กับผู้ที่รับผลประโยชน์ของเราได้นะครับ อันนี้ก็คือใส่เป็นลูกไปนะครับ หรือว่าใส่ของใครก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ เมื่อทำการกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดยืนยันนะครับ ว่าข้อมูลเป็นจริงทุกประการเนาะ แล้วก็กดสมัครสมาชิกไปนะครับ แบบนี้ ระบบก็จะบอกว่าสามารถเข้าสู่สมาชิกนะครับของ ไอ บี เอส ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการตรวจสอบอีเมลนะครับ แล้วก็ระบบจะไปทางหน้าล็อกอินนะ เราก็ไปเช็คอีเมลของเรานะครับ พอเราไปเช็คอีเมลนะครับ ก็จะมีข้อมูลส่งมาให้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือเบื้องต้นส่งมาให้ด้วยนะ ทั้งนี้นะครับให้แจ้งผมมาหน่อยนึงเนาะอ่ะในส่วนนี้นะครับ ถ้าใครที่สมัครแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็แจ้งผมมาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็สมัครสามารถทักไลน์นี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งในส่วนของตัวข้อมูลการติวสอบนะครับ วิดีโอการติวสอบให้นะครับ ของทางโบรกเกอร์นะ แล้วก็เดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ ยินดีนะครับ แล้วก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับ